ท่านผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะที่จังหวัดสตูลเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยเขาก็จะมีมหกรรมว่าวประเพณีและว่าวนานาชาติครั้งที่
ครับ
43 นะคะก็เลยมีการเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะจัดงานค่ะโดยจังหวัดสตูลนะคะก็จัดกิจกรรม
อืม
Big Cleaning บริเวณสนามบินกองทัพอากาศเตรียมงานมหกรรมว่าวประเพณีและว่าวนานาชาติครั้งที่ 43 ค่ะ นายชาตรี ณ ถลางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลพร้อมด้วยนายคณิตคงช่วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนำส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day ที่บริเวณสนามบินกองทัพอากาศสตูลตำบลคลองขุดอำเภอเมืองสตูลจังหวัดสตูลเพื่อเตรียมความพร้อมของสถานที่ในการจัดงานมหกรรมว่าวประเพณีและว่าวนานาชาติครั้งที่ 43 และเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับจังหวัดโดยร่วมกันเก็บขยะถุงพลาสติกเศษกิ่งไม้ใบไม้เพื่อให้เกิดความสะอาดเป็นระเบียบและสวยงามค่ะ